กับสบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุคน สบายดี FC ทุกท่านที่ฮักแพงและนับถือ มื้อนี้กับพ่อกับช่องแม่ต้าเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องจ้า แม่ต้ามารีวิวผักให้ป้าลุงเบิ่ง ผักกาดที่แม่ต้ามาหว่านอะไรป้าลุง งามขนาดเนี่ยนะ แม่ต้าหว่านใส่อันมองแม่ต้าหว่านผักซี่วางหันอะไรป้าลุง นี่ก็ผักกาดแม่ต้าลื้อออกไปกินน้ำแล้วก็ นี่ก็สวนผัก อันนั้นผักบัวแล้วก็ผักขะแยะน้ำปะลุง ให้ปะลุงเบิ่งผักขะแยะใกล้ๆเบิ่งปะลุง ผักขะแยะ ใกล้ๆเลยผักขะแยะนี่ละผักขะแยะคือหอมป้อมปะลุงเอ้ยสีสันใบ คล้ายเคียงหอมป้อมแต่กะบ่แม่นหอมป้อมผักขะแยะ อันนี้ผักซีอุ้ยผักซีแม่ต้านี่บ่ออกปะลุงเอ้ย ออกบ่หลายซ้ำนี่นะ ผักซี นี่ก็ผักกาดปะลุงนี่ผักกาด หว่านมื้อเดียวกันได้ปะลุงแต่ว่ามันต้นนี้น้อยเนาะต้นนี้บ่อยากงามเพราะว่าแม่ต้าบ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยปะลุงนี่ก็หอมน้อยนี่นะ หอมน้อยหอมน้อยหอมป้อมเฮานี่แหละ หอมป้อมแม่ต้าหว่านบ่หว่านทีหว่านห่างๆ มันสิได้งามไว แต่ว่าผักกาดต้นนี้งามแห้งปะลุงเพราะว่าอยู่นี่มันตรงหม่องเตาเลยเนาะ ดินมันก็ยังเขียวยุงๆเลย กำลังงามพอดีกินเลยปะลุงผักกาดผักกาด พอดีกินเลย ลาบปลาเนาะแล้วก็ป่นกบปะลุง ป่นกบป่นเขียดโอ้แซ่บ นี่ก็เครื่องหมักถั่วน้องขีดอะไรเนี่ยนะ หมักถั่วหมักถั่วก็เก็บไปแล้วเมื่อวานเนี่ยปะลุงเอ้ย แต่ว่ามื้อนี้ยังอุ้ยเด่นหมักถั่ว ปานหมากยาวอะดิ หมักถั่วยาวปะลุงเอ้ย น้องขีดปลูกอันนั้นนะ กำลังใหญ่ขึ้นมาอีกแล้วนี่ก็ผักบงปะลุง ผักบงแม่ต้าหว่านไว้เมื่อน่ะคนงานเพิ่นมาอันรับจ้างเกี่ยวข้าวแม่ต้า ก็ให้เพิ่นเก็บเอาจนบางเลยเฮากระปงขึ้นใหม่ เพิ่นขอว่าอยากเอาเมื่ออันเมื่ออันลวกใส่หมี่ว่าซั่นแม่ต้าก็เลยให้เพิ่นเก็บเอา คนละโจมคนละโจมหาคนขอแม่ต้าให้เก็บเอาเลยเก็บเอาเองว่ะ ให้เสาอินเก็บเอาแน่มื้อน่ะกะ ผักซีเฮาโอ้ยหกในจังหน่อยเนาะ สวนกะ ปะลุงเอ้ยบ่มีเวลามาลกหญ้าให้เพิ่นเพราะว่าแม่ต้าก็ยากช่วงนี้นะ ยากน้ำข้าวน้ำน้ำแหละปะลุงเอ้ย อากาศกำลังพอดีกินกระป่นเลยปะลุง แม่ต้าก็รอให้มันใหญ่ขึ้นอีกจังหน่อยแม่ต้าก็สิลกกินแล้วก็สิลกไปฝากอันแม่น้องเทนแน่เพราะว่าแม่น้องเทนเพิ่นมักกินบ่ผักกาดเนาะ กำลังผักหอมก็กำลังสิพอใส่ป่นเลยเอ้ย ผักหอม รีวิวสวนผักให้ปะลุงดูปะลุงชม หลังจากสิออกไปนี่แม่ต้าก็สิไปยามอันโต่งเนี่ยเนาะ โต่งอันแยงนี่แหละปะลุง ขังปลาอยู่ในหม่องเป่งน้ำ จักสิได้หรือบ่ได้ ถ้าลุ้นถ้าดูถ้าชมนำกันเด้อปะลุงเด้อ เก็บเอาผักซีก่อนปะลุงเอ้ย ผักซีแม่ต้าหว่านวางหั้นแหละ แม่ต้าเด็ดมันก็เลยป่งขึ้นมาอีก นี่คือผักซีปะลุง ผักซีแกงใส่กบใส่เขียดกะแซ่บ แกงใส่ปลากะแซ่บ ผักซีกับคนมักได้แหละ คันคนบ่มักกะบ่แซ่บ นี่คือผักซี ผักซีบ้านเฮา ผักซีบ้านเฮา นี่ก็ผักกาด งามบ่ปะลุง งามบ่ ผักกาดแม่ต้ามาหว่านกับน้องคิดนะ ปลอดสารพิษเลย บ่ได้ใส่ปุ๋ยแล้วก็บ่ได้ใส่อันยาสอกยาฉีดหยังเลยปะลุง เก็บผักซีก่อนปะลุง เก็บเอาผักซีก่อน ผักซีนี่มาแกงใส่กบใส่เขียดกะแซ่บปะลุงเอ้ย ธรรมชาติ ธรรมชาติปะลุง สวนผักแม่ต้าอยากฮกแหน่จักหน่อยปะลุงเอ้ย เพราะว่าแม่ต้าบ่มีเวลาสิได้มาหลกหญ้าเพิ่นเนาะ ก็เลยอยากฮกไปแหน่จักหน่อย ตอนนี้ก็บรรยากาศดีดีปะลุงเอ้ย ค่ำแหละ แม่ต้าก็สิขอร้องเพลงให้ปะลุงฟังนิดหนึ่งเนาะ พอผ่อนคลายความเหงา หรือว่าผู้ใดที่ว่าอันเหงาหั้นนะ แม่ต้าสิร้องเพลงให้ฟังนิดหนึ่งเด้อปะลุงเด้อ ถ้าบ่ม่วนก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า ขอโทษล่วงหน้า เสียงเพลงกะ ชื่อเพลงกะตู้บาดใจหั้นแหละ เสียงตู้บาดใจว่าซั่นปะลุงเอ้ย ผักซีเฮากะโอ้ย จะแก่แหน่จักหน่อยปะลุงผักซี แต่ว่าแม่ต้าก็เก็บเมือเนาะ หาว่ามีแนวกินกับ แต่ว่าผักกาดนี่เอาอยู่บ่เนาะ ผักกาดนี่ ย่านบ่มีแนวกินกับปะลุง ถ้ามีแนวกินกับกะลงมาเก็บกะบ่ได้ไกลปานใดปะลุงเอ้ย หัวใจน้องนี่ เกือบแม่นมันหยุดเต้น เมื่อเลือดมองเห็น เขานั้นเอาซองมาเซิน อ่านเบิ่งข้างใน หัวใจน้องเกือบหยุดเดิน ได้ยินว่าเขาแล่นมาเอิ้น ว่าตั้งใจเด้อนาง มื้อวานยิ้มได้ มื้อนี้ต่อไปย่านน้ำตาออก บาดมีคนเขาแล่นมาบอก ฮอดยามไปต้อนฮับเขย เขยมาฮอดแล้ว เสียงแซวแซวคนหาวคนซื่น ส่วนเฮาพาทมขมขื่น มายืนลีอยู่ข้างเสาไฟ เสียงดังวอนวอน ตู้สีอักษรเปิดเพลงขึ้นแล้ว เพลงแห่เขยดังมาแซวแซว ว่าแม่เฒ่าแก้วช่วยเปิดประตู เจ้าบ่าวเจ้าสาวมาสมกันแท้นอสู่ เสียงคนเว้าดังมาใส่หู บ่อยากสิฟัง แต่มันได้ยิน ตู้ดังยามใด บาดหัวใจน้องจนสิขาด พอยินเสียงโฆษกประกาศ เอิ้นเจ้าบ่าวเจ้าสาวเปิดงาน ยินเสียงคนฮ้องก้องตบมือดังก้องสนั่น แขกผิดหวังจนเฮาขาสั่น ยืนตบแมงวัน บ่มีฮอดหม่องนั่ง จบปะลุง ปะลุง แม่ต้าก็ได้เก็บผักเป็นที่เรียบฮ้อย แล้วก็เก็บบักถั่วแน่ปะลุงเอ้ย แล้วก็เก็บบักถั่ว แล้วก็เก็บผัก ได้ผักซีปะลุง ผักซี ผักกาดเด้ เอาบ่ เอาเบิ่ง เอาหน่อยหนึ่ง ผักกาดกับปะลุงเอ้ย เอาก่อน เอาย่านหา ถ้าแม่เพิ่นมีแนวกินกับ ผักกาดก็งามงามปะลุงเอ้ย กำลังงามเลย แม่ต้าหดมื้อเช้านี่ ตอนแลงบ่ได้หดซ้ำ เพราะว่าจักหน่อยน้ำหมอกมันก็ลงปะลุง ตอนแลงน่ะ ต้าก็เลยบ่ได้หด หดแต่รอบเช้า งามงามปะลุง กำลังเป็นตากินเลยผักกาด รอให้มันใหญ่กว่านี้เด้อ ก็สิเก็บไปฝากอันลุงบอยแน่เนาะ แล้วก็อันเก็บไปฝากอันน้องเยี่ยมแน่ แล้วก็ครอบครัวลูกหกแน่เนาะ เพราะว่าเพิ่นก็ แม่ต้าก็เอาไปให้เพิ่นแล้วแหละ จักเพิ่นหว่านแล้วหรือบ่ แม่ต้าก็บ่มีเวลาสิไปอันซอยเนาะ พาน้องแนนหว่านก็ยังบ่มีเวลาเลยป้าลุง แม่ต้าก็เอาในให้เพิ่นแล้วแหละ พ่อลูกหกก็จักเพิ่นหว่านแล้วหรือบ่ ผักกาดป้าลุง สีสันงามงาม แต่ว่าแม่ต้าบ่ได้เคยใส่ปุ๋ยแล้วก็บ่ได้ใส่อันนั้นเลย บ่ได้ใส่ฉีดยาเลย ธรรมชาติ ธรรมชาติเลยป้าลุง แม่ต้ากำลังว่าสิขึ้นเมือป้าลุง แต่ว่าน้องมิดว่าให้แม่ต้าไปถ่ายคลิปให้แป๊บหนึ่ง 10 นาทีว่าซั่น ต้าก็สิไปถ่าย กลับไปถ่ายคลิปให้เพิ่นก่อนป้าลุงเอ้ย ตอนนี้ก็บรรยากาศก็ค่ำแล้วป้าลุง ตะเว็นใกล้สิตกแล้ว ลุงมาเฮือนแหละ แม่ต้าก็มาก็มายามเอา มายามเอาปลาในอันโต่ง แต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้ป้าลุงดูป้าลุงชม เพราะว่ามาคนเดียว หมดแล้วบ่น้องคิด ถอกลงหมด ใช่ เด้ ได้ปลามาอุอีกแล้วป้าลุง มาแกงใส่บักบวบ แกงใส่บักบวบสู่ลูกกิน มีปลาเข็งและปลาดุกน้อยตัวหนึ่งป้าลุงเอ้ย บ่อนพ่อต้าเป่ง
เขายังละ
แม่ให้ไงแม่ บ่อนพ่อต้าเป่งป้าลุงเอ้ย มาฮอดเฮือนไปทีห้อยน้องคิดถอกแล้ว ให้น้องคิดอันนั้นเด้อ น้องคิด อันกะปูน่ะเก็บเอาคุ เอาคุมาเก็บใส่เลย อันแล้วก็อันเสียขี้ถาแม่เด้อ แม่สิแกงใส่บักบวบเด้อ บอกน้องคิด เสียขี้ถา สิแกงใส่บักบวบ ใส่ผักชีแน่ป้าลุง กะปูก็เก็บไว้แกงใส่นำกันเลย กะปูก็มันจั่งแซ่บ แต่ป้าลุงมานี่ก็สมมาพาควร แม่ต้าขอลาคลิปนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดเข้ามาฮับดูฮับชมหลายๆ เด้อจ้า ช่องแม่ต้าแล้วก็ช่องน้องมิดบ่าวต้านำป้าลุง ช่องบ่าวลุงนำ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามแล้วก็ฮับชมมาตลอด สบายดี คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้า